สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับ การอัดสัมภาษณ์นะครับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์จากทั่วโลกนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้พัฒนาเทคโนโลยีสองล้อใหม่ของ Honda นั่นคือระบบ E-Clutch และ ATV ต่างกันอย่างไร ทิ้งคันคลัตช์เดิมๆไว้ข้างหลังได้เลย ความรู้อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ คุณ Atsuya Ono จากทีมพัฒนา Honda รับผิดชอบการพัฒนาระบบ E-Clutch นี่ คือระบบ เทคโนโลยีที่ปฏิวัติใหม่ ที่ช่วยให้คุณสามารถสตาร์ท เปลี่ยนเกียร์ขึ้นลง และหยุดรถได้โดยไม่ต้องใช้งานคลัตช์เลย ไปรับฟังเรื่องราวจากคุณ Atsuya Ono ผู้รับผิดชอบด้านการพัฒนาระบบ E-Clutch เราจึงอยากแบ่งปันสิ่งนี้ กับแฟนๆ Honda นอกเหนือจากข้อมูลทางเทคนิคทั่วไป เรามาฟัง นักพัฒนาท่านนี้แบบ Exclusive กันครับเพื่อนๆ Quick Shifter กับ E-Clutch แตกต่างกันอย่างไร E-Clutch เป็นระบบ เป็นการนำระบบ DCT ระบบส่งกำลัง E-Clutch คู่ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda และเทคโนโลยี และความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนเกียร์แบบเร็ว แต่จุดเริ่มต้นสำหรับการพัฒนาคือ ในขณะที่ยังคงรักษาความสนุกในการขับขี่ รถจักรยานยนต์ กับเทคโนโลยีล่าสุด ที่ทำให้ความสะดวกสบายมากขึ้น แนวคิดคือ สนุกยิ่งขึ้นไปอีกครับ ดังนั้น คุณสมบัติที่สำคัญของ E-Clutch ก็คือ แม้ในขณะที่ระบบกำลังทำงานอยู่ ระบบจะปิดโดยการบีบคันคลัตช์ ทำให้สามารถใช้งานแบบแมนนวล โดยใช้คันคลัตช์ และแป้นเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนเดิม แต่ระบบเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ เป็นไปไม่ได้ วงเล็บ ยังไม่เสร็จสิ้นดี การเปลี่ยนเกียร์ที่ทำให้ราบรื่นมากขึ้น แม้กระทั่งผู้ที่คุ้นเคยกับการทำงานของคลัตช์แบบเดิมๆ ก็สามารถจัดการได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัดใดๆ นอกเหนือจากนี้ เมื่อ E-Clutch ทำงาน ไฟแสดงผลบนมาตรวัดหน้าจอ ที เอฟ ที แบบใหม่ ช่วยให้คุณมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ไม่จำเป็นต้องใช้งานคลัตช์อีกต่อไป สิ่งที่แตกต่างจาก Quick Shifter ก็คือ ไม่เพียงแต่ควบคุมการจุดระเบิด และฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้น แต่ยังควบคุมการทำงานของคลัตช์ครึ่งจังหวะ เมื่อเปลี่ยนเกียร์ ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลยิ่งขึ้น คุณสมบัติที่สำคัญอีกหนึ่งประการคือ สามารถติดตั้ง E-Clutch ได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่น คันเร่งต่อสาย หรือคันคลัตช์ต่อสาย และ E-Clutch สามารถใช้งานได้แม้ในรถยนต์ ที่มีคันเร่ง และคลัตช์แบบสายทั่วไป สามารถติดตั้งได้เลย ในอนาคตไม่แน่นะครับเพื่อนๆสำหรับระบบนี้ในการต่อยอดพัฒนาต่อของ Honda ในประกาศนี้ E-Clutch ได้รับการติดตั้งใน CBR หกห้าศูนย์ อาร์ และ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ แอดพูดผิดนะครับ ซี บี อาร์ หกห้า ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ และ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ทั้งสองรุ่น ซึ่งไม่ได้ใช้คันคลัตช์ไฟฟ้า และ E-Clutch ซึ่งไม่ใช้คันเร่งไฟฟ้า ขอโทษด้วยครับ และ E-Clutch จะถูกนำไปใช้กับรุ่นต่างๆ ที่กว้างขึ้นในอนาคตอีกด้วย อนาคตนะครับเพื่อนๆ Honda นี่แหละครับ ที่จะเป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีใหม่ๆครับ ปรับความเร็วรอบในการใช้งาน ความสนุกในการขับขี่ มันจะไม่เคยเปลี่ยนและสนุกยิ่งขึ้น E-Clutch สามารถเปลี่ยนไปใช้ระบบเกียร์ธรรมดาได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นคุณสมบัติ และข้อได้เปรียบที่สำคัญ ความเร็วรอบเครื่องยนต์ ที่จะเข้าคลัตช์และปริมาตรการใช้คลัตช์ครึ่งตัวนั้น วงเล็บ ต้องรอเปิดตัวนะครับ แอดก็แปลได้เท่านี้จริงๆ ขึ้นอยู่กับทักษะและความชอบของผู้ขับขี่ เรายังสามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างใจกับระบบ E-Clutch ใหม่นี้ เสน่ห์อย่างหนึ่งของจักรยานยนต์คือ ความสนุกในการเรียนรู้วิธีขับขี่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แนวคิดการพัฒนาที่อยู่เบื้องหลัง E-Clutch คือการเพิ่มความสะดวกสบาย ทำให้การขับขี่มีความสปอร์ตมากขึ้น และเพิ่มความน่าดึงดูดของรถจักรยานยนต์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก โดยไม่กระทบกับความสนุกแบบดั้งเดิม ในแง่นี้เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ตรงข้ามกับ DCT เลยครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ ก็วงเล็บว่า DCT กับ E-Clutch นี่คือหน้ามือหลังมือเลยนะครับเพื่อนๆ โดยปกติคุณจะใช้งานคลัตช์ด้วยตนเอง แต่หากคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับการใช้งานคลัตช์ในการเดินทางระยะไกล หรือขับขี่ในเมืองตอนรถติดๆ เชื่อว่าเพื่อนๆจะปวดเมื่อยนิ้วปวดเมื่อยมือมากครับในการปล่อยคลัตช์กำคลัตช์อยู่บ่อยๆ มันสุดยอดไปเลยครับเพื่อนๆ คุณสามารถปล่อยให้คลัตช์เป็นหน้าที่ของระบบ E-Clutch ได้ทันที ความน่าดึงดูดของ E-Clutch คือสามารถใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ และ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ซึ่งใช้ E-Clutch ก็มีกำหนดออกจำหน่ายในไทยเช่นกันในอนาคต แต่ในข้อมูลในเรื่องของการวางจำหน่าย ก็ต้องรอทาง Honda Thailand เปิดตัวกันอีกทีนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์สุด Exclusive นะครับ จากคุณ Atsuya Ono จาก Honda ผู้รับผิดชอบการพัฒนาระบบ E-Clutch ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้เป็นความรู้ ก็อย่าลืมฝากแชร์ให้เพื่อนๆ รับรู้กันด้วยกับระบบและเทคโนโลยีใหม่ๆจาก Honda แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ